ถ้าเรากรนอาจจะเริ่มตั้งแต่ดูสรีระของเราคือ 1 น้ำหนักตัวจริงๆเกี่ยวข้องค่อนข้างพอสมควรนะคะ คือถ้าเราน้ำหนักตัวเยอะเขาเรียกว่าดัชนีมวลกายหรือว่า BMI อะค่ะ ถ้าเกิน 25 เนี่ยจะถือว่าอ้วนแล้ว ถ้าเราอ้วนแล้วเรากรนแล้วเราก็มีอาการอย่างที่ว่าตื่นบ่อยไม่สดชื่น ปวดศีรษะตอนตื่นตอนเช้าเราอาจจะเริ่มจากการลองลดน้ำหนักดูนะคะ ออกกำลังกายคุมอาหาร ถ้าเราลดน้ำหนักอยู่ในดัชนีมวลกายที่ปกติแล้ว เรายังมีอาการดังกล่าวก็อาจจะมาพบแพทย์ ถ้านอนก็อาจจะมีความเกี่ยวข้อง พบว่าภาวะหายใจขณะหลับอะค่ะนอนหงายจะเป็นเยอะ การนอนตะแคง ภาวะนี้จะดีขึ้นนะอย่างที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเราตีพิมพ์ใน journal ไปก็พบว่าคนไข้ส่วนใหญ่คนไทย 70% คือจะมีภาวะนี้เด่นในท่านอนหงาย นอนตะแคงเนี่ยค่าการหายใจจะลดลงเกิน 50% นะอาจจะเริ่มจากลองไปเปลี่ยนพฤติกรรมลดน้ำหนัก ลองเปลี่ยนท่านอนดู หรือว่าถ้ามีโรคเกี่ยวข้องเช่นภาวะภูมิแพ้จมูก อันนี้เจอเหมือนกันว่าพอรักษาภูมิแพ้ไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้กรนลดลง การนอนได้ดีขึ้น ถ้าเราไปปรับพวกนี้มาแล้วดีก็อาจจะไม่ต้องมาพบแพทย์นะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวก็คือพวกแอลกอฮอล์สูบบุหรี่ก็มีความเกี่ยวข้องเหมือนกัน เพราะว่าบุหรี่ก็ทำให้มีการอักเสบของทางเดินหายใจ แอลกอฮอล์เนี่ยมันจะไปทำให้ทางเดินหายใจยุบตัว